แหมหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าณตลาดนัดมะลิของเรานะฮะมีร้านค้าที่เจ้าของร้านเป็นศิลปินอยู่ด้วยนะครับอยู่ในโซนพลาซ่าชั้น 2 นะครับเป็นร้านของพี่แอร์นักร้องนำวง The Mousses นั่นเองนะครับ โอ้ยหลายต่อหลายคนนะครับมาเดินตลาดนัดมะลิของเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าที่ตลาดนัดมะลิเนี่ยมีโซนพลาซ่าแล้วชั้น2น่ะก็มีร้านค้าอีกหลายต่อหลายร้านค้ารวมอยู่ด้วยนะครับก็ถือเป็นโอกาสดีเลยละครับที่มะลิทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมทัวร์โซนพลาซ่าชั้น 2 กันสักหน่อยนะฮะที่สำคัญนะครับวันนี้เจ้าของร้านนะฮะพี่แอร์ The Mousses ก็อยู่ร้านอีกด้วยละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่แอร์ The Mousses รวมไปถึงไปทัวร์ร้านของพี่แอร์กันดีกว่านะครับ
มะลิทีวี EP ที่ 33 ดีใจมากครับ ที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ศิลปินชื่อดังครับ แอร์ The Mousses แล้วก็เป็นเจ้าของหนึ่งร้านในตลาดนัดมะลิของเรานะครับ สวัสดีครับแอร์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ
นะครับ วันนี้ว่างนะครับ เราก็เลยมาช่วย PR ประชาสัมพันธ์ร้านให้ ชื่อร้านอะไรครับแอร์
ชื่อร้าน Beck Street นะครับ The Vintage Store ครับ อย่างที่ทุกคนเห็นคร่าวๆเนี่ยน่าจะส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าวินเทจของญี่ปุ่นนะครับ ของเนี่ยจะมีหลายหลายที่มากก็คือญี่ปุ่นเกาหลีอเมริกา คือทุกอย่างในร้านเนี่ยจะขายหมดเลยตั้งแต่ เครื่องดนตรีนะครับของวินเทจของญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยที่โซฟาที่อะไรเนี่ยก็ขายหมดเลย
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดใครเคยไปญี่ปุ่นมันจะมีกลิ่นอายนะ กลิ่นอายเหมือนร้านของญี่ปุ่นที่มันเป็นร้านวินเทจนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับก็คือผมไปญี่ปุ่นบ่อยครับ
เป๊ะเลย
แล้วก็คือชอบ สไตล์เสื้อผ้าของญี่ปุ่นมากก็เลยแบบอยากเปิดร้านแบบญี่ปุ่นเลย
ครับทำไมเป็นศิลปินอยู่แล้วถึงต้องมาจับงานขายของด้วยล่ะครับ
ใช่ครับ เออจริงๆจริงๆผมอ่ะถ้าย้อนเท้าความนิดนึงผมเป็นคน ซื้อของค่อนข้างบ่อยครับแล้ว ก็มีคนแบบ มาขอซื้อต่อของผมเยอะครับแบบพี่แอร์ซื้อของชิ้นนั้นที่ไหนที่ไหนก็ เฮ้ยแล้วเปิดร้านขายเลยดีกว่า มีหน้าร้านหน่อยดีกว่าครับก็เลยแบบว่า เนี่ยมาตลาดมะลิเนี่ยแหละครับก็ใกล้ๆบ้านผมดีก็เลยมาเปิดตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อสุกจันทร์นะครับ อันนี้ก็ จะเป็นของ หายากเหมือนกันนะครับพวกนี้ นะครับ แล้วก็ผมจะมีอันนี้บางชิ้นก็จะเป็นของผมที่เอาเข้ามาแจม ในร้านบางไหนชิ้นไหนที่ผมใส่แล้วผมเบื่อแล้วผมก็จะมาขายต่อครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 100 Tiger นะครับ ตัวนี้ก็จะหายากโคตรๆครับ คือถ้าคนเล่นเสื้อพวกนี้นี่คือจะว้าวเลย นะครับ ก็พวกนี้เป็นของญี่ปุ่นเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้ก็ของผมเหมือนกันครับ
อย่างที่บอกนี่กีตาร์นี่ก็คือจำหน่ายนะ
ใช่กีตาร์ก็ขายบางทีผมก็นั่งเล่นเองก็คือของผมเนี่ยแหละครับบางตัวครับผมก็มา ตอนไหนผมไม่ได้ใช้แล้วผมก็มาปล่อยต่ออะไรเงี้ยครับ นะครับ แล้วก็จะมีพวกกระเป๋าแล้วเป็นพวกกระเป๋าผู้หญิงก็จะซื้อค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นพวกกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับ มี Nina Ricci นะครับ มีพวก เหลืออะไรอยู่มั่งเนี่ย มี Dior มี Prada นะครับมีหลุยมีอันนี้มีหลุยใบหนึ่งนะครับก็มีของมีเยอะอยู่เหมือนกัน
อืม
แล้วโซนนี้ก็จะเป็นพวกในตู้ก็จะมีพวกกระเป๋าตังค์ของญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวผม ของร้านผู้หญิงผมเยอะนะครับของผู้หญิงเนี่ยจะเยอะมากอันนี้ก็เป็นของญี่ปุ่นหมดเลย
<chuckles> อืม
นะครับเป็นพวกผ้าพันคอพวกนี้ก็เยอะพวกนี้ก็ขายดี
นะคะ เห็นว่าก่อนหน้านี้ทางตลาดมะลิมีโซนดาราที่มาขายเป็นอีเวนต์แอร์ก็ไปเปิดด้วย
ไปด้วยครับผมก็ลงไปด้วยครับก็สนุกดีครับวันนั้น
<chuckles> ครับ
นะครับตรงนี้ก็เป็นพวกโซนพวกเครื่องประดับโอ้น่าจะไม่ผมไม่ได้เข้าหลายวันน่าจะขายไปหลายชิ้นแล้ว
อืม
ส่วนใหญ่ก็เป็นเนี่ยของผมเป็นพวกแหวนพวกกำไล นะครับ พวกนี้ก็เป็นของผม ของมือสองของผมเองมาปล่อยต่อให้
อ่า
เริ่มมาโซนอันนี้เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับเป็นตู้ญี่ปุ่น นะครับอันนี้ผมสั่ง
อันนี้ก็ขายเหรอครับแอร์
นี่ก็ขายครับนี่ก็ขายก็คือเป็นตู้ <laughs> ญี่ปุ่นคือเราแต่งไปขายไป นะครับคือญี่ปุ่นมันจะมีร้านแบบนี้ครับก็คือ
อืม
ขายทุกอย่างในร้าน
ครับ
นะครับ ซึ่งเนี้ยก็ลองเปิดดูได้ตู้สภาพก็ยังใหม่อยู่พวกนี้ผมสั่งเข้ามา
อ่า
ครับ ก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มผู้ใหญ่นิดนึงเวลาซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์ก็ไปแต่งห้องแต่งบ้านเลย นะพวกนี้ก็ขายหมดเลยนะครับ แล้วตัวนี้เครื่องดนตรีนะครับก็มีอิเล็กโทรนของญี่ปุ่น อันนี้แบบเก่ามากอันนี้ของผมเองครับ นี่ก็มา ไว้ที่ร้านเผื่อใครอยากจะลองเล่นก็เดี๋ยวสาธิตให้ดูก็ได้ครับติดยังติดนี่ก็เป็นตู้ญี่ปุ่นเหมือนกันครับ
อ๋อสภาพยังดีมากๆเลยนะฮะ
ดีมากครับแล้วก็ราคาไม่แพงครับ
นี่ก็คือนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับพวกนี้ก็ต้องเอามาทางเรือพวกอะไรอย่างนี้นี่เป็นตู้คอนเทนเนอร์สั่งเข้ามานะครับนี่ก็ยังใหม่ใหม่เลยแหละครับพวกนี้ ครับลองเปิดดู
อืม
ใช้งานได้จริง
คือเป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่มากและกินพื้นที่หลายหลายตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ
ใช่ใช่ครับผมตอนเอาก็ตรงนี้มันเป็น6ล็อกครับผมก็เอาหมดเลย
ครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่มาเนี่ยมีเวลา1
ใช่ครับ
ชั่วโมงอะดูไม่หมด
โอ้บางคนนี่ มีลูกค้ากลุ่มต่างชาติของผมนี่คือมาบางทีเดี๋ยววันนี้เขาก็น่าจะมานะครับเขาเป็นแบบ
อืม
ชาวจีน
ครับ
ชาวจีนจะมาเยอะเหมือนกันนะครับ
อ่า
ตามผมมาแล้วก็ บางทีเขามาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งกลับก็5 ทุ่มอะไรเงี้ยเขาก็นั่งเลือกกันแบบเนี้ยเลือกเสร็จพักกินออกไปกินข้าวกลับมาเลือกต่อ
เฮ้ย
<laughs> เลือก คือเลือกกันแบบเขาจะช้อปปิ้งกันสนุกสนานมากคือเสื้อผ้าร้านผมมันจะมีข้อจุดเด่นตรงที่ไม่ซ้ำใครนะครับ
อืม
ก็คือจะหาซ้ำที่อื่นไม่ได้
อืม
ใครที่ชอบเสื้อผ้า unique ก็มาดูร้านผมได้เลย
อ่า
นะครับอันนี้ก็เป็นพวกโซนกางเกงยีนนะครับพวกขาเดฟขาขาดใครอยากจะให้ผมตัดขาให้ผมตัดให้ได้เลยนะครับ
ครับผม
แต่ผมบริการตัดให้นะครับพวกรีวายก็มีอยู่เหลือไม่กี่ตัวละนะครับขายเยอะละ นะครับ Levi's Vintage นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อเชิ้ตนะครับของผู้ชายเสื้อฮาวายเสื้อฮาวายก็ขายดีนะครับเสื้อฮาวายของที่ร้าน นะครับตอนนี้มีโปรเซลล์ด้วยเสื้อยืดผมลด300ทุกตัวนะครับตอนนี้
เฮ้ยนี่ไงที่บอกว่ามันไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ
ใช่ตอนนี้คือบางตัวเป็นพันเลยนะ
ครับ
ใช่ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเดือนนี้ครับผมก็ลด คืนกำไรให้ลูกค้าไปเลยบางตัวก็ขาดทุนมันก็ไม่เป็นไรครับจัดให้ถ้าชอบแบบว่า พวกนี้ก็เป็นเสื้อญี่ปุ่นกัน ใครพวกผมชอบเล่นของญี่ปุ่น
อืม
นะครับใครชอบแบบเสื้อญี่ปุ่น ว่า นี่ผมก็เซลล์หมดเลยครับเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย นะครับ โซฟานี้ด้วยนะครับ
โอ้โฮ คลาสสิกมากครับ
อันนี้ใช่โซฟาตัวนี้ก็เป็นของวินเทจของญี่ปุ่นมือสองเหมือนกันสวยมากครับยิ่งไฟตกนี่เป็นสีเป็นแบบสีแบบเลื่อมๆทองๆนี่สวยมากตัวนี้
อา
ครับ
เกิดมีคนใจป้ำมาขอซื้อแอร์ก็เสียดายไหม
ก็เสียดายครับแต่ว่าก็ต้องขายครับเพราะคือพยายามไม่อยากจะยึดติดอะไรมากครับตอนนี้ก็คือแบบ ก็ขายของนะครับ
ครับ
<laughs> ใช่ครับนะครับ ตรงนี้ก็พวกนี้ก็เป็นโซนพวกรองเท้าและเป็นวินเทจส่วนใหญ่ก็เป็นของญี่ปุ่น ครับ
แล้วเวลาเลือกของนะครับเลือกของเอามาขายนี่ใครเป็นคนเลือกครับ
ผมครับ
จริงเหรอครับ
ทั้งผู้ชายผู้หญิงมีครับมีครับ
มีเวลาเหรอครับ
อะไรสำคัญมากพอเราจะมีเวลาให้มันเสมอครับ นะครับ นะครับลองดูจริงรองเท้าเยอะเหมือนกัน
ครับแปลว่าแอร์เป็นคนใจรักทางด้านนี้ด้วยจริงๆครับ
รองเท้าก็ขายดี ใช่ใช่ครับคือผมจะเป็นคนเลือกของเข้าร้านเองหมดเลย
อืม
ครับ
ครับแล้วของส่วนใหญ่นี่คือไปจับมาที่ญี่ปุ่นหรือว่าสั่งจากที่นี่
มันต้องหลายที่มากครับพี่นึกออกไหมครับคือ
อืม
ร้านผมมันสินค้ามันหลากหลายก็คือได้ซัพพลายเออร์จากเจ้าไหนก็คือเราต้อง จากหลายที่มากครับตอนนี้นะครับ ต้องเติมของตลอดด้วย
อาครับ
ใช่ครับต้องเติมของตลอดเลย
อาทีนี้เราจะมาถึงล็อกสุดท้ายแล้ว
ใช่รอบสุดท้ายก็ อันนี้ก็ผู้หญิงจะหมกมุ่นอยู่กับตรงนี้เยอะหน่อยครับเพราะว่า จะค่อนข้างมีเสื้อผ้าผู้หญิงค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกนี้พวกเสื้อยีน นะครับเสื้อยีน ของผู้หญิงนะครับแล้วก็กางเกงขาสั้นยีนอะไรก็มี นะครับ ลายเสือลายเสือเยอะลายเสือผมชอบลายเสือพวกลายสัตว์ลายเสือลายงู พวกอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ยที่แบบว่าหายากๆเนี่ยจะเยอะครับร้านผม
นี่เราถ่ายรายการของมะลิทีวีมาเกือบ30กว่าตอนแล้วเรายังไม่เคยรู้เลยว่าที่มะลิเรามีร้านแบบไฮโซแบบนี้อยู่ด้วยนะ จริงๆร้านทำเลตั้งอยู่ตรงไหนครับแอร์เนี่ย
ร้านผมอยู่ที่ตรงโซนคอนเทนเนอร์นะครับ ตรง
อืม
นี้ครับ อยู่ชั้น2นะครับ
ก็คือโซนพลาซ่า
คอนเทนเนอร์ ใช่ใช่เขาเรียกโซนพลาซ่าใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมครับตรงอยู่ชั้น2นะครับ
อา ใช่ๆๆครับ
ลองขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็
เออ
คือร้านผมเนี่ยเป็นสินค้า Vintage ที่ รับประกันได้ว่าไม่ซ้ำกับที่อื่นแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบสินค้าที่ไม่ซ้ำแล้วก็ สินค้าที่ unique นะครับ ก็เรียนเชิญมาร้านผมได้เลยนะครับ เพราะว่าเสื้อผ้าแต่ละตัวเนี่ย บางคนสวยนะ ชอบมากแต่ใส่ไม่ได้
อือฮึ
มันต้องแบบมีดวงด้วยอ่ะ
อา
นึกออกว่าบางทีรองเท้าเข้ามาแบบอุ้ยสวยแต่เขาเท้าไม่พอดีเขาก็อด
อืมแอร์จะฝากอะไรถึงคนที่ดูรายการของเราอยู่ครับ
ก็ยังไงเดี๋ยวผมฝากร้านผมด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาที่ตลาดมะลินะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ร้านผมชื่อ Beck Street _ The Vintage Store นะครับ ยังไงลอง search ติดตามดูได้ใน facebook.com/beckstreet นะครับThe Vintage Store นะครับ หรือไม่ Instagram ก็ได้ Instagram ก็มีนะครับ เหมือนกัน Beck Street _ The Vintage Store นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดลิงก์ไว้แล้วกันเนาะ
อืม
นะครับ แล้วก็ไลน์ร้านสามารถไลน์มาถามได้ สามารถสั่งออนไลน์ได้สมมติเห็นชิ้นนี้บางทีผมไลฟ์อยู่เนี่ยใน Facebook หรือ Instagram เนี่ย เฮ้ยชิ้นนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยถามผมได้เลย
อืม
จัดส่งให้ถึงบ้านได้เหมือนกัน
นะครับ
นะครับ
เป็นอีกช่องทางหนึ่งถ้าเกิดคุณไม่สามารถมาที่มะลิได้นะครับ
ใช่ใช่เพราะว่ากลุ่มลูกค้าต่างจังหวัดก็เยอะเยอะมากครับใช่ครับ
คุณก็สั่งออนไลน์ได้เลย เออ นะครับโดยเฉพาะแค่แฟนคลับของแอร์เองก็น่าจะเยอะ
ครับ
นะครับ
ยินดีแวะมาได้เลยนะครับเปิดร้านผมเปิดตั้งแต่ประมาณช่วง นี้หน้าฝนก็น่าจะประมาณช่วง6โมงนะครับ6โมงเย็นประมาณถึง5ทุ่มเที่ยงคืน ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใครอยากจะรู้ว่าผมเข้าร้านไม่เข้าร้านก็ไลน์มาได้เลยไลน์ Beck Beck T-shirt เดี๋ยวให้รายละเอียดไว้ที่ลิงก์ก็ได้ นะครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับครับ
แม่แฟนๆรายการมะลิทีวีรวมไปถึงหลายต่อหลายคนที่ได้ดูคลิปนี้จากการแชร์นะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่มาเดินตลาดนัดมะลินะฮะยังมีโซนพลาซ่าชั้น 2 ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมสินค้าต่างๆอีกหลายต่อหลายร้านด้วยกันนะครับหลายต่อหลายคนยังไม่รู้เลยนะครับว่าชั้น 2 ของโซนพลาซ่าของเรามีร้านค้าอยู่ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ประชาสัมพันธ์กันเลยแล้วกันนะครับไหนๆมาเดินมะลิกันแล้วทั้งทีในช่วงวันพักผ่อนของคุณนะฮะก็เดินขึ้นมาชั้น 2 สักนิดหนึ่งนะฮะนอกจากจะมีร้านค้าให้คุณเดินช็อปเดินชิลกันแล้วนั้นนะครับทำเลในการถ่ายรูปของชั้น 2 ในโซนพลาซ่าของตลาดนัดมะลิของเราเนี่ยก็ชิคชิคชิลชิลเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครเลยเหมือนกันนะครับอย่างน้อยไม่ได้มาซื้อเสื้อผ้าก็ขึ้นมาถ่ายรูปสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะฮะถ้าเกิดใครชอบสกู๊ปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันเยอะๆด้วยนะครับเพราะแอดเองก็อยากจะให้พ่อค้าของเราในทุกๆร้านนะครับอยู่ได้ในตลาดนัดมะลินะครับยิ่งตลาดนัดของเรามีคนเดินเยอะๆเนี่ยแอดยิ่งชอบเลยล่ะครับ <laughs>